สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ก็จะพาทุกท่าน ไปเดินเที่ยวทุ่งนาหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วไปดูบรรยากาศสวยๆงามๆของทุ่งนาในยามเย็น ของวันหยุดนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกขี้กากนะครับมีความสวยงามอยู่ในตัว นะครับ จะเห็นเกิดได้ตามทุ่งนาหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศตะวันกำลังจะลับฟ้าสวยงามมากนะครับ มาพร้อมกับน้องดังกิ้นนะครับ สุนัขพันธุ์เฟรนช์ บลูด็อก สีดำ น่ารักมากครับ นอกจากเราจะมาเดินเล่นชมวิวสูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วยังมาทำคลิปสาระสำคัญ ของกฎหมายเลือกตั้งเพื่อเผยแพร่อีกด้วยนะครับ ต้นยางที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับอีกไม่นานก็จะถูกโค่น เนื่องจากบริเวณนี้นะครับปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะถูกก่อสร้างเป็นถนนวงแหวนรอบในของ เมืองร้อยเอ็ดของเรานะครับฉะนั้นที่ภาพเห็นอยู่ในขณะนี้อีกไม่นานก็จะกลายเป็นถนน อย่างสวยงามนะครับบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาอย่างนี้ก็จะไม่เห็นอีกในอนาคตนะครับ นานๆทีจะได้พาน้องดังกิ้นนะครับมาเดินเล่นที่ทุ่งนา รู้สึกว่าจะตื่นเต้นนะครับสนุกสนานไปตามประสาลูกหมาที่น่ารักนะครับ ท่านใดยังเหลือ Honda Dream รุ่นครุสภาอยู่ไหมครับสภาพคันนี้ยังดูดีใช้การได้ดีอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ